วันนี้ทิดวันจะมาวางกับดักด้วงเจาะต้นมะพร้าวกันครับ ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงครับ ทุกคนสังเกตใช่ไหมครับว่า เวลาที่เราหมักดินใบไม้ หมักซากพืชซากสัตว์ มันจะมีตัวด้วงมาอาศัยอยู่ครับ มันเป็นด้วงแบบเดียวกันกับที่เจาะต้นมะพร้าวของเรานะครับ วิธีทำนะครับให้เราหมักใบไม้ก่อนนะครับ เราอาจจะใช้ปุ๋ยคอกมาหมักกับเศษใบไม้เศษ เศษหญ้าในสวนของเรานะครับ หมักเป็นกองไว้แบบนี้ ให้กองปุ๋ยหมักของเรานะครับ มันย่อยเสร็จก่อนมันเย็นแล้วนะครับ แล้วเราก็ มาเกลี่ยแบบนี้ครับ เกลี่ยให้กองปุ๋ยหมักของเราเป็นกองเตี้ยๆนะครับ สาเหตุที่ต้องรอให้เย็นก่อน เพราะว่าเชื้อราเมทาไรเซียมของเราจะอยู่ในอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศา ถ้าเกินนี้เขาจะตายนะครับ ในช่วงที่ปุ๋ยหมักเขาย่อยเขาจะเกิดความร้อนช่วงนั้นเราจะไม่ใส่นะครับ ถึงใส่ไปด้วงก็ยังไม่อยู่นะครับ เพราะมันก็ร้อนด้วงเขาก็รู้ว่ามันร้อนเขาก็จะไม่มาอยู่นะครับ จากนั้นรดน้ำกองปุ๋ยของเราก่อนนะครับ เพราะว่าเมทาไรเซียมต้องการความชื้นที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเจริญเติบโตนะครับ เชื้อราเมทาไรเซียมนะครับ ที่เรานำมาใช้มีสองแบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็นหัวเชื้อมาเราต้องมาขยายเชื้อก่อน นะครับ แล้วก็เป็นแบบที่ผสมน้ำใช้ได้เลยแบบนี้นะครับ มีทั้งแบบฟรีนะครับเขากรมวิชาการเกษตรเขาก็มีแจกนะครับ แต่ตัวเนี้ยซื้อได้ครับ มันมันง่ายดีนะครับ ก็ ยี่สิบ ลิตรใช้ประมาณ ห้าสิบ กรัมครับ หนึ่งช้อนเนี่ยก็ ยี่สิบห้า กรัม เพราะฉะนั้นเราใส่ สี่ ช้อนโต๊ะนะครับ ต้องมีคนถามว่า ใส่เกินนี้ได้ไหม ใส่เกินนี้ได้ครับ เสียอย่างเดียวคือเปลืองนะครับ จากนั้นเราก็ มันจะมีซิปล็อกนะครับ ปิดซิปล็อก เก็บไว้ในอุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศานะครับ ได้หนึ่งปี แต่ผมแต่จริงๆอ่ะผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราเปิดซิปล็อกแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราใช้หมดภายในหนึ่งเดือนจะดีกว่านะครับ เชื้อมันจะเยอะนะครับ จากนั้นเราก็คนเชื้อให้เข้ากันนะครับ ใช้มือคนได้ไม่เป็นพิษนะครับ จากนั้นเราก็เอาน้ำที่ใส่เมทาไรเซียมแล้วนะครับ เอามาราดในกองปุ๋ยของเรานะครับ ถ้ากองเล็กๆแบบนี้ใช้แค่สิบลิตรยี่สิบลิตรก็พอแล้วครับ แนะนำให้ราดครึ่งเดียวก่อนนะครับ จากนั้นเราใช้เศษกิ่งไม้หรือ เศษทางมะพร้าวนะครับ เอามาคลุมเอาไว้นะครับ พรางแสงให้เขา หนึ่งประโยชน์ก็คือหนึ่ง ช่วยไม่ให้มันร้อนจนเกินไป ไม่ให้เชื้อราเมทาไรเซียมของเรามันตายนะครับ สองก็คือ พรางเอาไว้นะครับ เพื่อให้เจ้าตัวด้วงมันอยากจะมาวางไข่นะครับ จากนั้นค่อยเอา น้ำที่ผสมเมทาไรเซียมแล้วราดไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเจ้าตัวแม่มาวางไข่ก็จะโดนเชื้อราเกาะไปด้วยนะครับ ก็จะตายนะครับ ส่วนไข่แล้วก็ตัวอ่อนก็จะโดนเชื้อราเกาะไปด้วย ก็ไม่รอดเหมือนกันครับ นอกจากเจ้ากัปตันเมทาบิลตัวนี้มันจะใช้วางกับดักด้วงตัวนี้ได้แล้วนะครับ ก็ยังสามารถผสมน้ำ ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ผสมกัน หรือว่าใส่เยอะกว่านั้นได้นะครับ แล้วเอาไปฉีดพ่นตามต้นมะพร้าว หรือดูดเศษสลิงเอาไปฉีดในรูที่ด้วงมันเจาะอยู่นะครับ ตัวนั้นก็ตายเหมือนกันนะครับ แต่มีข้อแม้สำหรับการใช้เชื้อราเมทาไลเซียมหรือบิวเวอเรียนะครับ ก็คือจะต้องฉีดพ่นให้โดนตัวแมลงเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปฉีดพ่นแนะนำให้ใส่สารจับใบด้วย มันจะได้เกาะตัวแมลงดีนะครับ แต่ถ้าเอามาราดแบบนี้ก็ไม่ต้องใส่สารจับใบก็ได้ครับ เอามาวางกับดักให้เชื้อรามันอยู่ในนั้นเองนะครับ ตัวนี้ขนาด ห้าร้อย กรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รู้สึกว่าจะมีลดราคาอีกนะครับ กดเข้าไปดูได้นะครับ ใครที่ต้องการอยากจะใช้แบบเร่งด่วนเร่งด่วนนะครับ แต่ใครที่สายฟรีนะครับ ไปขอหัวเชื้อมาจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ หรือว่าเกษตรอำเภอของเรา แล้วก็เอามาขยายเชื้อ ไว้พบกันใหม่ครับทิดวัลทันเกษตร สวัสดีครับ